ครับ ที่วัดอัดเยอะครับ เอาครับ โอ้ นี่นี่นี่ <laughs> เดี๋ยว นะครับนี่นะครับ นี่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  ได้แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วไปไหน อ้าวตัว เดี๋ยวตัววัดผม นี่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 มาแล้วครับ ภารกิจวันนี้นะครับไปดูไปดู ไปดูไปดูกัน มาดูกันมาดูกันมาดูกันเท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับไม่ได้หนีไปไหนนะครับถือคาเลยนะครับตัวนี้ <laughs> ภารกิจนะครับ วันนี้ยี่ห้านะครับผมภารกิจ นะครับปลาช่อนครับ V b a t ครับ V b a t นะครับ V b a t สายวัดภารกิจนะครับที่วัดอัดเยอร์ครับ V b a t Open Sea Tournament หกแปดนะครับผม BELL YUTYA นะครับอารันนะครับ นักกีฬาหมายเลข ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ นะครับ ยี่ห้านะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เท่าไหร่นะครับ อุ้ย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  สามสิบสามสิบ สามสิบเป๊ะ สามสิบเป๊ะเอา นี่ฮะ สามสิบเป๊ะนะครับ เอาเอาเอามาดูกัน ครับ <laughs> อ่าดูดูนะครับ นี่ สาม สามครับ นะครับ นะครับ งออย่างงอดิลูกอย่างงออย่างงอดิลูก นะครับตรงนี้ อย่างงอดิลูกอย่างงอ อย่างงอดิลูก อย่างงอดิลูก นะครับดูนะครับ อย่างงอดิลูกโอ้สามสิบลูก สามสิบเป๊ะนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ